สวัสดีครับ พี่น้องครับผมพบพ้อกับนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official คือเก่าครับมื้อนี้ครับ นะครับ วันนี้ เบ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ตกแล้วจื้นหมดจื้นจื้นเลย นะครับ บรรยากาศรอบๆบรรยากาศในโดมบรรยากาศรอบโดม นะครับพี่น้องพู้นน่ะ ยังแหล่มาอยู่พี่น้องพู้นน่ะยังแหล่มาอยู่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ5โมงแล้ว11โมงแล้วเด้ครับพี่น้อง ยังเหมือนแบบตะเช้าแรงเลยแบบ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่ จื้นเบิดพี่น้องจื้นเบิด จื้นจื้น นี่ครับบรรยากาศรอบๆเราแต่ว่าแบบ ต้องขออภัยพี่น้องครับบ่สามารถที่สิสาดไปทาง หน้าเวทีได้ <laughs> นะครับ เลาะได้เลาะได้ เลาะได้เลาะได้ นี่ครับ รถแห่พี่น้องเอ้ยรถแห่ มีการมีงานเอิ้นใส่กันหาครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินเต้ยเสดิร์ดพู้นแหล้วรถแห่2คัน3คัน นี่ครับ พ่อสวัสดีครับ พ่อคำมอสพ่อคำมอส จื้นพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเบิ่ง จื้นมากครับตอนนี้คือรถคุณพ่อจอดอยู่กลางน้ำตอนนี้ <laughs> นะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆสำนักงานหรือว่าอาณาจักรสาวน้อยเรานะครับ ป๊าด บรรยากาศดีมากครับวันนี้ น่าจะบ่ร้อนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้น่าจะบ่มีแดดหรอก น่าจะแดดไม่มีแล้ว นี่ บรรยากาศรอบๆรอบๆ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆที่ ไม่สามารถสาดไปทางหน้าเวทีได้นะครับ <laughs> พี่น้องทะรุ่นเทื่อเดียวเด้อ นะครับทะรุ่นทะรุ่นทะรุ่นว่า จะเป็นยังไงรับรองว่าว้าวมากว้าวมากบอกเลย นี่ครับ บรรยากาศข้างๆจะเป็นทุ่งนาเด้อพี่น้อง เนี่ย เป็นทุ่งนา บรรยากาศจะเป็นทุ่งนา ทุ่งนา วันนี้ คุณครูครับ คุณครูนัดเที่ยงนะครับ มื้อนี้คุณครูนัดเที่ยงครับ คือรันซ้อมรำนะครับ จากฉากแรกจนว่าฮอดจบเรื่อง มื้อนี้ก็พร้อมใส่ก่อนเต้ย พร้อมแบบสุดๆเลยนะครับ ซ้อมใส่เวลาพี่น้อง ซ้อมใส่เวลาเบิ่งเทียบกับเฮาไปแสดงนะครับ ด้านหน้าเวทีก็ให้มันแมตช์กันนะพี่น้อง ตอนนี้น้องก็เลาะอยู่หน้าแถวบ้านใหญ่ ตอนนี้ศาลาน้อยพี่น้อง ศาลาน้อยนั่งเล่นนะครับ ศาลา สวัสดีพี่มหาครับผม สวัสดีครับผม
เพชรผู้ชายแป๋ว
สวัสดีคุณพ่อครับ พ่อกรรชัยครับ
ครับ
แม่สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ซ้อมจักโมง
เพิ่นว่าเที่ยงครับผม
อ๋อ
ว่าเที่ยง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ
จะเห็นรถบ้านแล้วเหรอ
เห็น เห็นแล้ว เข้าทางเข้ามาเลย
ครับ พอได้นอนครับ
แน่นอนเด้เรา
พอได้นอน
นัดจักโมงกับมื้อนี้เที่ยง
เที่ยงครับ สิซ้อมหมอลำครับ จากเที่ยงไปให้จบเรื่องครับ ว่าสิมันสิจบจักโมงสินะครับ
อ๋อ จ้ะ
แม่นครับ สวัสดีครับ
เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา
นี่
ยายหวานไปตั้งอยู่ไปนอน
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รถบ้านใส่ตู้รถกาแฟไปโลด ค่ะ พี่อุเทนค่ะ เห็นโทรมา
นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านใหญ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง
วันนี้เหรอคะ
พาพี่น้องเลาะท่าศิลปินเฮานะครับ เลาะท่าศิลปิน แต่บ่สามารถที่สิพาพี่น้องไปหน้าเวทีได้ครับ ต้องขออภัยหลายๆ นะครับ นี่ศาลาน้อยนี่นนท์บ่ทันได้เคยมานั่งจักเทื่อเลยครับ ศาลาน้อย นี่ เย็นดีพี่น้อง ไปมีฮอดอู่ มีฮอดอู่ มีฮอดอู่นะครับ บรรยากาศ โอ้ นี่ต้นแคนี่นะ ต้นแคป่าต้นนี้พี่น้องเฮา ต้นแคป่า ข้างๆ บ้าน ข้างๆ บ้านใหญ่ละ ออก นี่มาครับ มาข้างหน้านะครับ มาข้างหน้า ตรงนี้ ว้าว ต้นแคป่า ต้นแคบ้าน พี่น้องเฮานะครับ ตรงหน้าตรงนี้จะเป็นเวทีนะครับ แต่ว่า อุบอิบไว้ อุบอิบไว้ อุบอิบไว้พี่น้อง นะครับ ตอนนี้ 11 นาฬิกานะ 5 โมงพี่น้องครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอทีมงานครับ อาจารย์ดนตรีนะ บ่ว่าสิเป็นทีมศิลปินเฮาพี่น้อง วันนี้จะนัดรวมกันซ้อมหมอลำ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เที่ยงจนว่าเอาจนจบเรื่องครับพี่น้อง เพราะว่าสิใส่กลอนเต้ยใส่อิหยังแบบเต็มรูปแบบครับ เพราะว่าใกล้มื้อแล้ว ใกล้วันแล้ววันที่ 21 นะครับ 21 สิฮอดนี่พี่น้อง อีก 4-5 มื้อนะครับ 21 กันยายนนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์พี่น้อง ปีนี้สิเป็นแบบใดจั่งใดนะครับ มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องครับ มาให้กำลังใจครับ อยู่ที่สนามนะครับ กีฬากลางบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พี่น้องเฮานะครับ คันผู้ใดมาบ่ได้บัดทีนี้ครับ ถ้าใครไม่สามารถที่มาไม่ได้ก็ซื้อกลุ่มปิดครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ บัตรเพียงแค่ 149 บาทเท่านั้นครับ นะครับพี่น้อง แล้วก็มีศิลปินรับเชิญนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ โตเกียวมิวสิกพี่น้อง เต็มวง วันนั้นเต็มวง รับรองว่าม่วนกุ๊บพี่น้องครับ ม่วน ม่วน ม่วนแน่นอนนะครับ รับรองว่าพี่น้องบ่ผิดหวังครับ คือจัดเต็มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครับ ว่าสิเป็นบอสโจ ว่าสิเป็นเฮียหน่อย ว่าสิเป็นทีมงานสุขุสุคนครับ นักแสดงนะครับ ศิลปินสุคนนะครับ เต็มที่มากๆนะครับ ฝึกซ้อมอย่างแบบตั้งใจแฮงพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกลับมาแล้วนะครับ กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วนะครับ เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย แล้วก็ได้ยินข่าวว่าสิเข้ามาวันที่เท่าใดนี่ล่ะ 14 15 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่ให้น้อง แต่ว่าน้องออมแอมมาแล้ว เมื่อวานนี้มาแล้ว น้องออมแอมมาแล้ว เข้ามาซ้อมแล้วเมื่อวานนี้ เข้ามาซ้อมลำนำหมู่แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นาน อีกวันสองวัน น่าจะน้องอุ๋งอิ๋งก็จะเข้ามานะครับ สิมาซ้อมใส่กันบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ รอ รอ รอนะครับ รับประกันว่าม่วนแน่นอน บ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับฤดูกาลนี้ครับ เปิดวงวันที่ 21 อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็มาให้กำลังใจแน่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ครับ สำหรับช่องนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกจักคนอีกจักช่องแหน่เด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้แน่ครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ